สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับทำนายดวงชะตา หนึ่งถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีต้อนรับเดือนธันวาคมส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ดวงดีครับ การเงินเป็นเกษตรมั่นคง เพราะดาวการเงินย้ายได้ตำแหน่งดีครับ โชคลาภสมหวัง ดวงปังส่งท้ายปีนี่ ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง แล้วก็ขอบคุณ พี เอส พี ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากเห็ดผสมวิตามิน นวัตกรรมใหม่ฟื้นฟูการสื่อสารของเซลล์ให้กลับคืนสู่สมดุลนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ลัคนาราศีเมษนะ โอ้โห ตำแหน่งดวงสวยนะ ดวงดีท้ายปีนี้ชื่นใจนะครับ อ่ะ จริงๆอะปีหน้านะมีแววดีมากกว่านี้อีกนะ แต่ส่งท้ายปีก็ถือว่ามันมีกฎเกณฑ์ที่ดีในดวงชะตา ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอังคารครับ ดาวพระอังคารเนี่ยจริงอยู่ว่าตกภพมรณะ ความหมายก็หมายถึงการเดินทางการเปลี่ยนแปลง ชีวิตท่านจะเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เรียกว่าต้นกลางเดือนพฤศจิกาเป็นต้นมาด้วยซ้ำนะครับ สิบห้า พฤศจิกาดาวอังคารดาวประจำตัวท่านจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ถึงแม้ว่าจะเป็นมรณะแต่ดาวอังคารนั้นเมื่ออยู่ที่ราศีพิจิกจะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่าทุกอย่างจะดูดีครับ ความหมายของมรณะมันก็จะไม่ทำนายเป็นในลักษณะของความน่ากลัว ใช่ไหมมรณะมันแปลว่าอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยสูญเสียนะ หรือว่าสูญสิ้นเสียหายอะไรต่างๆนานา แต่จริงๆแล้วมรณะมีหลายความหมายนะครับ มีหลายความหมาย เช่นมรดก อ่า ฟังแล้วดูดีขึ้นมาทันที หรือการเปลี่ยนแปลง คำว่ามรณะเป็นเกษตรนะ คือดาวอังคารเนี่ยเป็นทั้งดาวเจ้าตัวของท่าน เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนมรณะ พอเขาเข้าบ้านตัวเองก็คือเป็นเกษตร เขามีบ้านสองหลังดาวอังคาร ฉะนั้นเมื่อเข้าบ้านตัวเองเป็นเกษตรแปลว่าเป็นผู้ครอบครอง ความหมายถึงแม้ว่าจะเป็นภพไม่ดี แต่ความหมายครูบาอาจารย์บอกไว้ให้ทำนายว่าไอ้สิ่งร้ายๆมันจะจบสิ้น มรณะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงแปลว่าการเดินทางฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์การเดินทาง และช่วงสิ้นปีธันวาเนี่ยพักผ่อนหย่อนใจมีโอกาสเป็นไปได้ ใช่ไหมและช่วง เข้าสู่หน้าหนาวอากาศดีๆ สัญญาณของหน้าหนาวเกิดจากอะไรเกิดจากดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกครับ ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่สิบเจ็ดธันวาเนี่ยวันที่เออโทษทีครับสิบเจ็ดพฤศจิกาวันที่อัดคลิปเนี่ยแหละ นะเช้ามาก็แผ่นดินไหวเลยแล้วเมื่อเช้านะใครตื่นเช้าบ้างผมตื่นเช้านะโอ้ยอากาศเย็นนี่กรุงเทพนะ ทางเหนือทางเหนือทางอีสานนี่ไม่ต้องพูดถึงแล้วเขาเย็นมาหลายวันแล้วนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยกรุงเทพสัมผัสและอากาศเย็นเพราะว่าดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพิจิกธาตุน้ำไง อ่าเข้าสู่ธาตุน้ำในทางเดือนไทยก็กำลังเข้าสู่เดือนสิบสองนะเดือนสิบสองน้ำนองเต็มตลิ่งใช่ไหมอ่ะ ดาวอังคารเข้าภพมรณะแต่เป็นเกษตราธิบดีแปลว่าสิ่งที่มัน ค้างค้างคาคาสิ่งที่มันควรจะ เขาเรียกว่าคาราคาซังทั้งหลายเนี่ยมันจะจบไปคือบางครั้งมันมรณะจะไปทายดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะ เอาเป็นว่าสิ่งที่ ถ้ามันจะต้องเสียมันก็คือเสียมันก็คือจบ จบแล้วจบไงแล้วลุยใหม่เริ่มต้นใหม่ เข้าใจไหมฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษอะไรก็ตามหนึ่งปีที่ผ่านมานะเป็นปัญหาติดขัดค้างคาใจ ก็ให้มัน ตัดสินใจจบสิ้นกันใน เดือนนี้แหละธันวาคมเอาเลิกเอาชัยครับเดือนสุดท้าย อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต อะไรที่ เขาเรียกว่าแหม คืออยากจะให้ไปใจจะขาด แต่มันก็ไม่ไปสักทีรู้สึกเสียดาย อะไรอาวรณ์ ตัดอกตัดใจ อะไรที่มันจะต้องเสียอะไรที่ไม่ใช่อะไรที่มันบั่นทอนชีวิต เอาออกไปจากชีวิตให้หมดในช่วงนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษมันต้องกล้ามันต้องลุยเพราะดาวอังคารคือดาวกล้าแข็งขยัน ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาที่ผ่านมาเป็นต้นมาเนี่ย อังคารจะเข้า นะครับ อยู่ในอาณาเขตของเพชฌฆาตฤกษ์ งั้นเพชฌฆาตอังคารด้วยและเป็นเพชฌฆาตฤกษ์ด้วย ฉะนั้นการตัดสินใจ อะไรจะเสียมันต้องเสีย แต่เอาให้มันเด็ดขาดนะตัดจบ นะเช่นหนี้สินหรืออะไรเงี้ยโปะ ปิดจบ ทวงอยู่ทุกวันน่ารำคาญ นะยอม จัดการเรื่องต่างๆที่ค้างคาให้เรียบร้อยเอาอย่างเงี้ยนะทำนายแบบภาพรวม ให้ท่านเอาข้อมูลตรงเนี้ยไป adapt ไปใช้กับ เรื่องราวที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ อะไรที่มันเป็นปัญหาอะไรที่มันค้างคา กล้าตัดสินใจอะไรที่ต้องเสีย ให้มันเสียไป ให้มันเป็นไปตามนั้น นี่ต้องลักษณะแบบนี้เพราะดาวอังคารเนี่ยจะเดินอยู่ในเขาเรียกว่าเพชฌฆาตฤกษ์ไม่นานครับเดี๋ยวจะเข้าสู่ราชาฤกษ์แล้วนี่ถ้าเข้าสู่ราชาฤกษ์แปลว่าอะไร ทุกอย่างมันจะโอเค ทุกอย่างมันจะสำเร็จ นะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปอ่าไม่ต้องตกอกตกใจไปก็คือแป๊บเดียวครับจากสิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ย เข้าสักประมาณ สักประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะตีเผื่อๆไว้ยี่สิบเอ็ดเนี่ยดาวอังคารจะเดิน เข้า ราชาฤกษ์ละ นะก็คือประมาณนี้ นะ ก็นิดเดียวครับจากสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ดไม่กี่วัน สามสี่ วันเนี่ยเขาจะอยู่ในเพชฌฆาตฤกษ์ฉะนั้นช่วงเวลาการตัดสินใจทำอะไรที่มันอาจจะต้องสูญเสียหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะอาจจะต้องแลกหรือว่าอะไรก็ตาม เอาให้มันจบ เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนจนถึงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกา แล้วธันวาเนี่ยใสๆสวยๆเลย เพราะอะไร เพราะดาวศุกร์ดาวการเงินและดาวคู่ครองของท่าน หนึ่งธันวาคม ย้ายครับเป็นเกษตราธิบดีโอ้โห การเงินมั่นคงโจหัวไว้ที่หน้าปกแล้วใช่ไหม ดาวการเงินมั่นคงก็ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินดาวศุกร์เป็นดาวคู่ครอง แถมดาวศุกร์อยู่ในราศีตุล เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่ามั่นคงความเป็นเจ้าของ การเงินเป็นเกษตรการเงินก็มั่นคงคู่เป็นเกษตร เป็นไง คู่ครองคนรักก็มั่นคง ถามว่า แล้วจะเจอไหมสำหรับคนโสดโอ้โหอันนี้ ต้องบอกเลยนะ ในทางรูปดวงเนี่ย โอกาสเจอเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคนโสดนะ คนมีครอบครัวแล้วไม่ไม่ต้องไม่ต้องละลิกละลีนะคนโสดเนี่ยเพราะอะไร ดาวศุกร์ ดาวคู่ครองเป็นเกษตรแถมดาวพฤหัสทับลัคนา ดาวศุกร์ดาวพฤหัสนี่คู่ทรัพย์คู่โชค นะ สวยงาม ดาวพฤหัสทับลัคเนี่ย เป็นเกณฑ์ดีครับส่วนใหญ่ตามสถิตินะ ผมดูดวงคนที่แต่งงานเนี่ยนะมีอยู่สอง สองจุด ไม่พฤหัสทับลัคก็ ราหูทับลัค ซึ่งราหูเนี่ยไปแล้วนะ ราหูกับพฤหัสสองดวง ฉะนั้นปีที่ผ่านมาน่ะชาวลัคนาราศีเมษบางคนก็จะแต่งงานกันไปแล้ว นะช่วงแต่งงานก็จะเป็นช่วงเดือนกุมภามีนาประมาณนี้นะ ถัดมาสักประมาณกรกฎาเนี่ยยังพอไหวแต่พอพ้นมาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่นิยมมีฤกษ์แต่งงานกันจะมามีฤกษ์อีกทีหนึ่งก็เนี่ยแหละพฤศจิกาธันวา อ่า เพราะ ของไทยเนี่ยเราจะแต่งงานกันเฉพาะเดือนคู่นะแต่เดือนคู่ที่ดีก็จะเป็นเดือนสองเดือนสี่เดือนสิบสอง นะครับเดือนหกพอไหวแต่เดือนแปดเดือนสิบไม่นิยมครับเดือนแปดเข้าพรรษาเดือนสิบเป็นเขาเรียกว่าศาสตร์ นะเดือนศาสตร์ก็คือเกี่ยวกับ วิญญาณเกี่ยวกับบรรพบุรุษนะก็จะไม่นิยมแต่งงานมงคลนะครับก็เดือนสิบสองนี่แหละช่วงนี้แหละก็จะเป็นช่วงที่แหม โอ้โหลัคนาราศีเมษใครที่คบหาดูใจหรือว่า คิดว่ากำลังจะสร้างฐานะสร้างครอบครัวนะ มันมาทั้งคู่เลย ทั้งสร้างฐานะ ทั้งสร้างครอบครัว ลัคนาราศีเมษบอกเอ๊ะแต่งดีไหมแต่งดีไหมแต่ง เดือนสิบสองเนี่ยโอ้โหดวงเป็นไงใช้ได้นะไม่มีปัญหาเดี๋ยวดาวพวกนี้นะก็จะย้ายหลบแล้ว อ่าประมาณปลายธันวาเนี่ยพอจะไหวแล้วนะครับ หรือประมาณต้นต้นพฤศจิกาเนี่ยช่วงเนี้ยไม่ต้องกลัวนะครับใครที่เรียกว่าเล็งเรื่องการแต่งงานไว้ถือว่าดวงอ่ะโอเคละดวงผ่านนะดวงในการแต่งงแต่งงานมีคู่เนี่ยโดยเฉพาะเป็นดาวพฤหัสด้วย คือราหูเนี่ย บางครั้งเนี่ยนะเขาที่ผมดูนะมันจะมีราหูกับพฤหัสไม่ดวงใดก็ดวงหนึ่ง ทับลักษณ์หรือเล็งลักษณ์เนี่ย จะเป็นช่วงจังหวะแต่งงานแต่ถ้าเป็นพระราหูนะ มันจะเป็นแต่งงานแบบ ดูฤกษ์กันไม่ทันอ่ะ คือแต่งแบบปุบปับเพราะราหูมันธาตุลม นะและราหูเป็นดะเป็นเขาเรียกว่าอะไร มัวเมา อ่าเป็นลักษณะเงามัว มันไม่แน่ไม่นอน จับ ปุ๊บปั๊บแต่งอะไรลักษณะแบบนี้ แต่พฤหัสเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่า ยินยอมปรงใจตกลงปรงใจ วางแผนมาอย่างยาวนานอ่าและเป็นจังหวะที่ดี คือโบราณเขาก็ว่าถ้าพฤหัสเนี่ยก็เหมือนกับคู่บุญ แต่ถ้าเป็นราหูคู่กรรม <laughs> ไปเช็คดูนะตอนตอนแต่งงานเนี่ยราหูกับพฤหัสเนี่ยนะ ดาวไหนที่มันส่งผล นะถ้าเกิด คือคู่บุญหรือคู่กรรมอ่ะยังไงมันก็คือคู่ ใช่ไหมมันเป็นไปตามดวงคำว่าคู่กรรมคืออะไรก็ทำกรรมร่วมกันมานะผูกกรรมกันมา ก็ต้องมา ฉะกันเออโทษทีต้องมาเจอกันในชาตินี้ใช่ไหมแต่ถ้าคู่บุญก็เช่นเดียวกัน นะทีนี้คู่บุญคู่กรรมบางทีมันมาได้ตลอดมันอยู่ที่ว่าชีวิตเราจะ ตัดสินใจ นะในช่วงไหนของชีวิต อย่างตอนนี้ดาวพฤหัสเนี่ยราหูคู่กรรมเนี่ยย้ายหลบไปแล้วพฤหัสมาทับลักแบบนี้ เต็มที่ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ อาถือเป็นการดีและดูดิเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องคู่มันดีไปหมดเลยดาวพฤหัสคู่ทรัพย์คู่โชคกับดาวศุกร์ แถมดาวพระเกตยังอยู่ในเรือนการเงินเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มาให้พรในการเงินใช่ไหม เนี่ยแล้วก็เพนด้วยนะทั้งเกตทั้งมฤตยูก็เพนเพราะว่าดาวอาทิตย์เล็ง อ่าดาวอาทิตย์เล็งมฤตยูเพนนะไม่ได้เพนธรรมดาครับเพนพักนะมฤตยูจะเพนแล้วก็พักเนี่ย เพนในช่วงเดือนพฤศจิกาแต่เดี๋ยวช่วงมกราเขาถึงจะเดินหน้าอีกรอบนะครับตอนนี้มฤตยูพักอยู่ในราศีพฤษภธาตุดิน วันเนี้ยที่ทำคลิปอยู่เนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีพิจิกนะเช้ามานอกจากอากาศจะหนาวเย็นแล้ว ได้ข่าวมาเมื่อกี้เองเกิดแผ่นดินไหวทางตอนเหนือนี่จะเขาว่าแรงถึงกรุงเทพนะ ใครรู้สึกบ้างที่อยู่กรุงเทพแต่ที่ทางเหนือที่เชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ยลำปางเนี่ย เนี่ยมีเพื่อนอยู่แถวนั้นเนี่ย โพสต์ เฟซบุ๊ก กันกันหน่ำเลย นะแผ่นดินไหวแบบเขาเรียกว่า แผ่นดินไหว บางคนตกเตียงอ่ะ <laughs> นะเป็นยังไงบ้างพี่น้องทางภาคเหนือนะ อ่าคอมเมนต์ก็เข้ามาได้นะว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้แผ่นดินไหวเนี่ยราศีพฤษภมันเป็นราศีธาตุดินไง มฤตยูพักอยู่เห็นไหมอาทิตย์เล็งเข้าไปมฤตยูเพนเนี่ย แรงเลยพอแรงปุ๊บนะเรียบร้อยก็เกิดเกี่ยวกับเรื่องดินใช่ไหมก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่ไม่เกี่ยวกับชาวลัคนาราศีเมษลัคนาราศีเมษเนี่ยกระเทือนเลื่อนลั่นเรื่องอะไรเรื่องเงิน นะเรื่องเงินแต่ หนึ่งธันวาปุ๊บทุกอย่างจะลงตัวครับเพราะดาวการเงินเป็นเกษตรโอ้โหชัดเจนและดูดี ทีนี้เงินมันดีแล้วมันมาจากอะไรมาจากงานครับ เอ่อวันที่เจ็ดนะเจ็ดธันวาเนี่ย กับวันที่สิบหกธันวาสองวันเนี่ยพระจันทร์เนี่ยจะได้ตำแหน่งดีครับ เจ็ดธันวาพระจันทร์จะอยู่ที่ราศีกันนะเป็นราชาโชค พบอลิก็จริงแต่ได้เกณฑ์ดีครับปัสสาวะอุดมเกณฑ์ปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกรรมกูณลิเขานะวันที่เจ็ดธันวานะพระจันทร์จะเป็นราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์ เกี่ยวกับหลักทรัพย์ครอบครัวจะดูดี ถัดมาวันที่สิบห้า สิบหกดาวพระจันทร์จะได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ครับเขาเรียกว่าปัสสาวะทศเกณฑ์ เกณฑ์สิบทัศะคือสิบนะครับ ปัสสาวะ นะ ปัสสาวะทัศะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วเห็นไหม อีกองค์สุริเยนทรงยศ คุณนี้แสดงใช่น้อยยศนั้นถึงพญาโอ้โห ยศนั้นถึงพญาสิบหกนะ สงสัยจะได้รางวัลใหญ่เว้ยได้เป็นพญาชาวลัคนาราศีเมษนี่สวยมาก แล้วดาวการงานของท่านเห็นไหม พระจันทร์เนี่ยตำแหน่งอยู่ในราศีมังกรนี่ดีมากนะได้ตำแหน่งจันทร์อดิศร นะจันทร์อดิศรเพราะว่าพระจันทร์อยู่ธาตุดิน นะพระจันทร์เป็นดาวธาตุดิน ทีนี้ดาวเจ้าเรือนเนี่ยก็คือดาวพระเสาร์ดาวพระเสาร์อยู่ในภพลาภะสวยงามมันมาจากเรือนการงานเข้าสู่เรือนลาภะ กัมมะลาภะแปลว่าการงานประสบผลสำเร็จ การงานทำให้สิ่งที่ท่านได้สิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ ลาภะ และเดินหน้าแล้วด้วยเดินหน้าตั้งแต่ตุลา ยี่สิบสาม ตุลาหนุ่น นะฉะนั้นในช่วงพฤศจิกามาธันวาเนี่ยโอ้โหสวยงาม สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ เดี๋ยวผมขอ เปิดโพยแป๊บนะว่าพระพระเสาร์เนี่ยเดินดีก็เรียกว่าในช่วงเดือนธันวาเนี่ย เดินดีแล้วฤกษ์ดีไหม นะ เสาร์ หนึ่งโอ้โหยังยังอยู่ในเทสาตีฤกษ์อยู่นะครับอยู่ในเทสาตีฤกษ์อยู่ ในเดือนธันวานี้ ยังเลยยังไม่พ้นนะ ก็ยังอยู่ในเทสาตีฤกษ์ยาวๆอ่ะน่าจะถึงปีใหม่เกินปีใหม่ไปนู่นเลยเทสาตีฤกษ์นี่ก็คือเขาเรียกว่ามันยังจังหวะไม่แน่ไม่นอนอยู่ครับนะเนี่ยจังหวะตรงเนี้ยเทสาตีฤกษ์ต้องรอนะ รอจังหวะที่ชัดเจนคือเข้าเทวีฤกษ์อันเนี้ยสวยงามนะเทวีก็นางพญางั้นรอดาวเสาร์เนี่ยจริงๆมันดีแล้วการงานลาภะเนี่ยแปลว่าประสบผลสำเร็จแล้วอันนี้คือหลัก หลักใหญ่ แต่รายละเอียดเนี่ยมันก็ต้องดูลึกลงไปในฤกษ์นะฤกษ์มันส่งเสริมไหมเทสาตีฤกษ์ยังไม่ใช่ฤกษ์ที่แบบ เป๊ะปังมากแต่ถ้าเทวีฤกษ์เนี่ยโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับงั้นก็ใจเย็นๆไม่ต้องกลัวประกอบกับเดี๋ยวดาวพฤหัสในช่วงเมษาก็จะย้ายนะเข้าสู่เรือนการเงินโอ้โหทีนี้แหละนะลัคนาราศีเมษจะดูดีอย่างชัดเจนนะครับแต่อย่างน้อยเรื่องเงินเรื่องความรัก ราศีเมษปังละเดือนธันวา นะครับ ถือว่าชัดเจนและดูดีนะและดาวพฤหัสทับลัคน์เป็นโกมุตเกณฑ์ดาวพฤหัสก็ถอยหลังอยู่เหมือนกันนะ ก็มกราเนี่ยถึงจะเดินหน้า ก็จะเขาเรียกว่าคือดวงชะตามันไม่ใช่ว่า ดวงเปลี่ยนแบบวันนี้เปลี่ยนพรุ่งนี้เปลี่ยนไม่ใช่อ่ะ ลักษณะการเปลี่ยนมันต้อง ดาวเขาจะต้องทำงานร่วมกันแล้วทำต่อเนื่อง ดาวดวงนี้ส่งผลดีและดาวดวงนี้มารองรับดาวดวงนี้เข้ามามีมุมที่กระทบถึงกัน แล้วเหตุการณ์เป๊ะปังมันจะ เข้ามาเรื่อยๆอย่างตอนนี้ถือว่าดาวศุกร์เข้ามาสู่จุดดีของดวงชะตา การเงินและความรักมันก็จะมีข่าวดีมีความเฮงมาก่อน แล้วเมื่อดาวพฤหัสเห็นไหมดาวศุกร์เข้ามากระตุ้นดาวพฤหัสและดาวพฤหัสถอยหลังอยู่ก็จริงนะ แต่เดี๋ยว เมื่อ ได้ดาวศุกร์กระตุ้นเนี่ยพฤหัสก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาถึงแม้ว่าจะถอยหลังแต่ก็ยังอยู่กับลัคนาท่านไม่ต้องกลัวนะครับคุณงามความดีของพฤหัสก็ยังส่งผลดีนะเป็นเรียกว่าเป็นโชคเป็นสีของชาวลัคนาราศีเมษอย่างชัดเจน นะครับ พระจันทร์นี่ก็ดูดีโอ้โหสวยงามนะถือว่าดวงชะตาแหม สำหรับชาวลัคนาราศีเมษธันวาชื่นใจนะครับมกราปีหน้าปีถัดไป ผมเห็นดาวแล้ววงโคจรแล้วมันโอ้โห ดีแน่ๆไม่ต้องกลัวเดี๋ยวปลายเดือนธันวาดีขึ้นเสริมเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่าปลายเดือนธันวาจะมีดาวย้าย เยอะนะครับและเดี๋ยวมันจะงง นะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวก็จะย้ายเปลี่ยนอีกแล้วคือดาวเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีผลแบบ ครึ่งเดือนฉะนั้น หมอดูทั้งหลายสังเกตไหมตามนิตยสารเขาจะดูดวงรายปักษ์เพราะว่า ดาวครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลังมักจะ เปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเอามาทายภาพรวมทั้งเดือนเนี่ยบางทีเดี๋ยวมัน กะเกณฑ์ไม่ถูกไงอ๋อเดี๋ยวบอกจะดีเอาทำไมยังไม่ดีไงก็ดาวมันจะมาดีครึ่งเดือนหลังจะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็ว่ากันไปตามเหตุการณ์แบบกระชับฉับไว นะครับไม่ได้ปล่อยให้รอนานก็เลยเอาต้องมาอัปเดตกันครึ่งเดือนก่อนแล้วครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวก็ตามมานะครับ อ่ะเดี๋ยวว่าแล้วก็อัปเดตที่ผ่านมา สมาชิกทุกท่านอันหนึ่งพยอเข้าเต็มนะ นะ เข้าเต็มนะ สิบหกที่ผ่านมาเป็นไง มาเหมือนกันแต่มาเบิ้ลมาสองตัว มาสองตัว อันนี้ใส่เสื้อคือข้างบน นะมาสองตัวผมบอกแล้วสูตรเนี่ยคิดยังไงต้องมาอย่างนั้นเพราะว่าสูตรมันได้เดิม คำนวณแล้วมันได้ตัวเดิมเลยห้าหนึ่งเก้าเนี่ย สิบหกพฤศจิกาก็ห้าหนึ่งเก้าก็ยังมานะครับและตัวหนึ่งมันไปข้างล่างคือหนึ่ง นะครับแล้ว สามตัวท้ายเห็นไหมสิบหกพฤศจิกาเนี่ยสามตัวท้าย ก็มาสวยสถิตินี้ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ สถิตินี้ดีขึ้นเรื่อยๆสามตัวท้ายนะหก หกหนึ่งเก้าใช่ไหมหรือหกเก้าหนึ่งนี่แหละประมาณนี้แล้วก็ ใส่เสื้อคือข้างบนก็แหมมานี่ก็ถือว่าโอเคมาสองมาสามนะใช้ได้เหมือนกันหกตัวมาสองมาสามนี่ก็ถือว่าดีแล้วโดยสถิติอ่ะมันจะประมาณผมคิดว่าตอนแรกจะมาแค่ตัวเดียว แล้วผมก็เก็งไว้ไม่ห้าก็เก้าที่จะมานะครับ แต่ครั้งนี้เออมามานี่ศูนย์กับเก้านะศูนย์ เก้าแล้วก็สามตัวนะสามตัวท้ายก็เป็นหกหนึ่งเก้าหรืออะไรเนี่ยนะก็ดูดีอ่ะส่วนใส่รองเท้าเป็นไงเออมาเหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่ตรงนี้ให้แม่เนาะเสียดายเหมือนกันเนาะเออแต่ก็มาหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็แหมมีเลขหนึ่งมาเหมือนกันนะแต่มันไม่ได้ใส่หนึ่งสี่ไว้ให้นะครับก็ใครโชคดีบ้างนะสูตรนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะเดี๋ยวก็จะนำเสนอในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับยังไงชาวลัคนาราศีเมษก็นะพอไหวแล้วก็ติดตามกันไว้แล้วกันนะสำหรับเขาเรียกว่าดวงในแต่ละเดือนนะครับลายปักครึ่งเดือนนะและเดี๋ยวผมทำแยกคลิปเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษไม่ต้องคิดมากครับผมการเงินเป็นเกษตรมั่นคงโชคลาภสมหวังดวงปังส่งท้ายปีเน้นย้ำอีกทีแนะนำทริคของต้นเดือนคือคิดอะไรตัดสินใจให้เด็ดขาดอะไรจะเสียอย่าไปเสียดายการเสียไปเท่ากับเราจะได้เริ่มต้นใหม่นะครับก็ขออวยชัยให้พรครับเดือนสุดท้ายธันวาคมขอให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังทุกเรื่องคลิปนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านเฮงเฮงปังปังรวยรวยสวัสดีครับ